ครับสวัสดีครับฟาร์มหนูนาพาโชคครับอ่าวันนี้มาอัปเดตบ่อหนูเนาะโครงการบ่อหนู อ่าเมื่อวานได้ ทำระบบน้ำอ่าได้ตัด นี่ครับ ตัดท่อสี่หุน อ่าท่อสี่หุน แล้วก็ใส่สามทางอ่าแล้วก็ยัดเข้าไปข้างใน นะครับ อันนี้ ยัดเข้ามาข้างในก็นี่ครับหัวน้ำก็จะอยู่อย่างนี้ ในรูล่างรูล่างก็จะเป็นรูรูน้ำออกนะครับเดี๋ยวเอาท่อมาใส่ที แล้วก็ทำถาดรองน้ำ นะครับก็จะเป็นอย่างนี้ ทุกบ่อที่ผมจะซอยนะครับ นะครับเป็นหัวเล็กๆเล็กๆไปเรื่อย อ่าอย่างบ่อนี้บ่อนี้ผมซอยสามบ่อก็จะมีสามหัวให้น้ำ ก็มีหนึ่ง อยู่ตรงนี้สองแล้วก็ริมฝั่งนู้นสามที่เห็นแสงรูๆนะครับ อ่าแล้วกั้นสามบ่อ ส่วนล็อกนี้ล็อกนี้จะกั้นได้ อ่าหกบ่อหกบ่อคู่ก็เป็นสิบสองบ่อ อันนี้ก็เตรียมเอา สังกะสีแบน มาทำเป็นฝานะครับ ก็สั่งเหล็กมาละ อ่าอันนี้จะเป็นเหล็กกล่อง เหล็กกล่องเอามาทำเป็นฝาเปิด เหล็กกล่องครึ่งนิ้วเอ้ย อ่าหกหุนเหล็กกล่องหกหุน แล้วก็สี่ลายสี่ลายเอามากั้นห้อง แล้วก็เอาแผ่น อ่า แผ่นสมาร์ทบอร์ดแผ่นสมาร์ทบอร์ดเอามาซอย ซอยห้อง โอเค นะครับก็จะประมาณนี้ทำเสร็จแล้ว นะครับหัวให้น้ำก็จะเรียงกันอยู่ข้างใน ด้าน ด้านที่เราเดินก็จะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวอันเนี้ยมันจะมีลายน้ำน้ำกินของหนู อ่าเดี๋ยวส่วนมันจะมีรูล่างผมเจาะไว้สองรูนะครับรูบนไว้น้ำกินหนูรูล่างไว้น้ำเดนน้ำทิ้ง ก็เดี๋ยวจะมีท่ออีก ก็ผมคิดว่าผมจะใช้ท่อ อ่าสองนิ้วไม่สองนิ้วก็นิ้วครึ่งเดี๋ยวดูดู ดูความสูงของของของท่อที่จะออกมาก่อน อันนี้ยังไม่ได้ซื้อมา โอเคเดี๋ยววันนี้ให้ช่างเขามาทำต่อ เพราะเมื่อวานผมเดินท่อไปแล้วก็เหลืองานปูน งานปูนเดี๋ยวให้ช่างเขา อ่ะก็ข้างในก็จะประมาณนี้ อ่านะครับผม หัวนะก็จะมีมีทุกห้อง ก็จะตัดปัญหาเรื่องเรื่องน้ำไปเวลาเลี้ยงนะครับตัดปัญหาเรื่องน้ำ โอเคครับผมคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้กันครับผมสวัสดีครับ